ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้เราจะมาทำ pick a card นะในหัวข้อ ใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนสำหรับความรักครั้งนี้ที่แอบมองตากันไป แอบมองตากันมา แอบชอบกันไป แอบชอบกันมา ใครกันนะที่จะเข้ามาเปิดเผยความในใจก่อนเป็นคนแรก จะเป็นคุณหรือเป็นเขากันแน่นะคะ ก็ลองติดตามชมแล้วก็มโนไปฟินจิกหมอนกันไปนะคะ กับหัวข้อในครั้งนี้ ก็สำหรับใครที่เข้ามาแล้วก็ทำสมาธิเลือกกองไพ่ทั้งหมดสี่กอง ตุ๊กตาสี่ตัวนะคะ ก็จะดูว่ากองไหนนะคะ ให้คำตอบกับคุณได้ชัดเจนมากที่สุด และรู้สึกกับเขามากที่สุดก็เลือกกองนั้น แล้วคลิกไปดูที่ไทม์ไลน์ด้านล่างนะคะ เราจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้เสมอนะสำหรับคนใหม่ที่เข้ามาก็จะได้รู้นะคะว่าเราใส่ลิงก์เอาไว้ให้เพื่อความสะดวก แล้วก็มันเป็นการดูดวงโดยรวมหวังว่าจะไม่อินมากจนเกินไป แม่หมอคะฟินจังเลยค่ะ แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาบอกชอบคะ รอเขาอยู่เฉยๆแล้วเขาจะมาไหมคะ ถ้าเกิดแม่หมอบอกว่าเขาจะมาบอกชอบงั้นหนูนอนรอก็แล้วกันนะคะ อันนี้มันก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาพูด คือทุกอย่างอะค่ะมันเหมือนกับว่าเราจะต้องมีการลงทุนลงแรงอะไรบ้างเล็กๆน้อยๆนะ ไม่ใช่ว่าแม่หมอฟันธงไปแล้วว่าโอเคเดี๋ยวเขาก็มาค่ะ แล้วหนูจะมานอนรออยู่ที่บ้าน เออมันก็ไม่ใช่ บางทีก็อาจจะต้องแสดงความรักความรู้สึกดีๆ ความรักมันต้องมีทั้งการให้และการรับอย่างเท่าเทียมนะคะ มันถึงจะเป็นความสัมพันธ์ที่มันลงตัวโอเคเนาะ เพราะงั้นก็ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะ มันอาจจะไม่ใช่ไพ่ของคุณเพียงแค่คนเดียว ก็หวังว่าจะไม่ฟังแล้วก็อยู่เฉยๆ แต่ความรักมันก็ต้องมาด้วยความพยายาม เพราะงั้นไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ในคำตอบไพ่ในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะไม่ละทิ้งความพยายาม ในการที่จะได้รับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวใครที่เลือกกองไพ่ได้แล้วก็คลิกไปดูคำตอบได้เลยค่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักทายกลับมาที่ Facebook MinervaTarot และขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ และคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วไปดูคำตอบไพ่กันเลยว่าแต่ละกองนั้นจะมีใครแอบชอบแล้วบอกก่อน หรือคุณจะเป็นฝ่ายไปบอกเขาก่อน อ่ะ ก็ลองเช็คกันดูนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่หนึ่งในหัวข้อ ใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนนะคะ สำหรับอย่างแรกเราจะมาดูกันว่าเขาที่คุณคิดอยู่นั้น เขาคิดยังไงกับคุณนะคะ ตอนนี้เหมือนมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในความคิดนะ เขาอาจจะประเมินสถานการณ์ความคุ้มค่า ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรือว่าความเป็นไปได้ในอนาคตอยู่ แต่บางทีเขาเองก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังคงรอคอย ยังคงรู้สึกดีกับคุณอยู่ ยังคงรู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนคนที่แบบทำงานเก่งใช้ชีวิตดี มีเพื่อนเยอะ มีอิสรภาพอะไรประมาณนี้นะ เขารู้สึกลังเลใจอยู่เหมือนกันนะคะ จากสถานการณ์ตอนนี้เขาไม่ค่อยแน่ใจว่าควรจะรอหรือควรจะไปต่อดีนะ และถ้าจะถามว่าใครจะเป็นคนมาสารภาพรักก่อนนะคะ ฝั่งของเขาเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่ค่อนข้างจะเป็นเขามากกว่านะ ที่จะเข้ามาสารภาพรักในครั้งนี้ก่อน แต่ถึงอย่างนั้นบางทีเขาเองก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาค่ะ ค่อนข้างที่จะใช้ความคิดเยอะสำหรับคนคนนี้ เขายังรู้สึกเหมือนกับว่าเออมันมันมีอะไรที่แบบต้องหาเหตุหาผล หาอะไรมา support ว่าเขาจะต้องไปบอกชอบคุณหรือว่าอะไรยังไงดี หรือว่าควรที่จะเป็นเขาไหมที่เป็นฝ่ายพูดก่อนอะไรประมาณนี้นะ แต่ในใจลึกๆแล้วอ่ะเขาก็มองว่าเออคุณก็เป็นคนที่แบบ ดูแล้วเป็นคนที่เหมือนกับ มีความ น่าจะเป็นคนในครอบครัวเดียวกันได้ น่าจะเป็นพ่อของลูกแม่ของลูกอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะมีเปอร์เซ็นต์สูงที่เขาจะเป็นฝ่ายเข้ามาบอกความรู้สึกดีๆที่มีกับคุณก่อน ส่วนถ้าถามว่าเป็นฝั่งคุณหรือเปล่าเนี่ย เออไม่มีทางเลยค่ะ คุณเองนั้นบางทีช่วงนี้อาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจอะไรสักเท่าไหร่ คุณอาจจะมีความหลัง อ่าของความรักเก่า หรือว่าอาจจะมีอะไรที่แบบเหมือนกับทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมจะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับใคร แล้วก็ยังคงคิดว่าอยากจะเป็นเพื่อนกันไปก่อนมากกว่าในเวลานี้อะค่ะ มันอาจจะเป็นด้วยการแสดงออกของคุณหรือเปล่านะที่ทำให้เขารู้สึกไม่แน่ใจในช่วงเวลานี้แล้วรู้สึกเหมือนกับว่าเขาเองนั้นอาจจะต้องคิดเยอะหน่อยก่อนที่จะเข้ามาพูดในเรื่องราวความรู้สึกของเขานะคะ และสำหรับกองที่หนึ่งนะคะ ก็คือเขาจะเป็นฝ่ายที่สารภาพความในใจก่อน เพราะงั้น สำหรับตรงนี้ก็ หวังว่าจะได้รับคำ guideline ไปบ้างแล้วนะคะว่ายังไงก็ตาม แต่ว่าทางฝั่งคุณนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าไพ่มันค่อนข้างจะบล็อกพลังงานความรักนะ เหมือนคุณยังเจ็บกับความรู้สึกเดิมๆ และยังรู้สึกว่าไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่พร้อมที่จะไปต่อ มันก็เลยเหมือนกับทำให้ความรักความสัมพันธ์ในอนาคตกับคนคนนี้มันก็อาจจะมีสิทธิ์ชวดได้ถ้าหากคุณไม่เปิดใจให้กับตัวเอง ยังไงก็ลองคิดกับความรู้สึกของตัวเองดูก่อนที่จะ ถึงช่วงเวลาที่เขาจะเข้ามาพูดคุยหรือว่าเข้ามาสานสัมพันธ์นะคะ ก็ขอให้เคลียร์ใจตัวเองก่อนนะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจการกด Like Subscribe กดแชร์รวมทั้งคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือกกองที่สองสำหรับ pick a card ในหัวข้อใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนนะคะสำหรับอย่างแรกเราจะมาดูที่ความคิดของเขาที่มีต่อคุณก่อนนะช่วงเวลานี้ค่ะเขาเหมือนกับว่ามันมีความรู้สึกที่มันเป็นเหมือนพรหมลิขิตอะไรบางอย่างนะที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันมีไฟมีกำลังใจมี passion ในการเข้าหาคุณซะเหลือเกินคุณเป็นเหมือนอะไรบางอย่างที่สร้างความหวังเล็กๆในใจของเขา ขึ้นมานะคะ เหมือนกับมันมีบางอย่างที่มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เขารู้สึกถึงคุณได้มากๆเลยนะ อาจจะบางคนอาจจะรู้สึกถึงพรหมลิขิตโชคชะตาแรงผลักดันของสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรพวกนี้เลยก็ได้อะค่ะ แต่บางทีมันก็มีอะไรบางอย่างที่เขาเองก็รู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่ค่อยแน่ใจนะ เขาอาจจะยังรู้สึกว่ามันจะต้องหา เอ่อ ช่วงเวลาในการแบบใคร่ครวญสักนิดนึงเพื่อที่จะตัดสินใจในการเริ่มต้นให้มันชัดเจน แต่ตอนนี้ในใจเขารู้สึกว่าการที่มีคุณเนี่ยมันเป็นเหมือนความหวังเป็นเหมือนไฟในความรู้สึกที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขาแล้วล่ะค่ะ ส่วนถ้าถามว่าใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนนะ มันมีโอกาสที่จะเป็นฝ่ายเขานะ เพราะว่าตอนนี้เหมือนเขาเองก็กำลังวางแผนคิดเยอะอยู่ในใจว่าแบบจะต้องทำยังไงสำหรับการเริ่มต้น จะต้องทำยังไงถึงจะทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเขาอะ ให้ความรู้สึกดี ให้ความรู้สึกหวังดีกับคุณ ช่วงเวลาเนี้ยค่ะเหมือนคุณกับเขาอะขึ้นราชาไม้ทั้งคู่เลยนะ อารมณ์มันเหมือนแบบ เป็นคนที่ไม่ได้ จะยอมอยู่ในความสัมพันธ์กับใครง่ายๆอะ เพราะงั้นกว่าที่จะเข้ามาคุยกันเนี่ยค่อนข้างจะคิดเยอะทั้งสองฝ่าย แต่ตัวของเขาเองอะเหมือนจะมีไพ่ของการเริ่มต้นที่ชัดเจนมากกว่า ส่วนทางฝั่งคุณนะคะ ความรู้สึกของคุณมันเป็นเหมือนกับ ยังมีความเจ็บปวด ความรู้สึกไม่ไว้ใจ ความระแวงใจ ความไม่เชื่อใจอะไรบางอย่างอยู่อะ แล้วคุณเองก็ยังมีความสุขกับตัวเองอะค่ะ เหมือนกับถ้าเป็นคนโสดก็ยังแฮปปี้กับความโสด ยังรู้สึกเติมเต็มตัวเองได้ ยังไม่ค่อยแน่ใจว่าจะพร้อมกับการเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือเปล่า เหมือนแบบเป็นช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยๆใจ ไม่ค่อยแน่ใจว่าควรจะเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ไหม ยังไงก็ตามนะคะ ถ้าหากเขาเข้ามาแล้วเขาเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ย ก็อยากจะให้ลองแบบเปิดใจสักนิดนึง หรือว่าอาจจะลองคุยกันไปก่อนเนาะ เพื่อที่จะได้ศึกษาดูใจระหว่างกันและกัน เพราะว่าตัวตนของเขาเองจริงๆอ่ะ ก็ได้ไพ่ราชาไม้เหมือนกับคุณ ก็คือไม่ใช่คนที่แบบจะเอ่อลงหรือว่าจะ มีความสัมพันธ์กับใครง่ายๆนะคะ เพราะอย่างนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาในการดูกันสักระยะนะสำหรับคู่เนี้ย ยังไงก็ขอให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ แล้วก็ให้ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจนะคะ การกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ การคอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สามในหัวข้อใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนนะ สำหรับอย่างแรกเราจะมาดูที่ความคิดของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงนะคะ ว่าเขาคิดกับคุณยังไงบ้าง สำหรับตอนนี้ค่ะ เขาเหมือนกำลังรอคอยอะไรบางอย่างด้วยความอดทนนะคะ อาจจะดูเหมือนว่าเขาน่ะเป็นฝ่ายที่จะหลีกเลี่ยงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง รู้สึกว่าบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะไหม หรือว่ายังไง เขาก็เลยเหมือนกับว่าเขารู้สึกอึดอัดใจที่จะต้องอยู่ในความสัมพันธ์หรือว่าอยู่ในการพยายามกับคุณในช่วงเวลานี้ค่ะ แต่เขาเองก็อยากจะมอบความรู้สึกดีๆ อยากจะแสดงให้คุณเห็นว่าเขาก็รู้สึกดีกับคุณอยู่นะ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็เหมือนกับว่าความรักครั้งนี้มัน มันมีอะไรที่ดูเหมือนกับมีทางแยกสองทางเนาะ บางทีอาจจะเป็นคนไกลหรือเปล่า หรือว่าเป็นความรักที่แบบต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะต้องใช้เวลาในการอยู่ห่างกัน ต้องเดินทางมาหากันสักพักนึง หรือว่าอาจจะมีความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่ามันไม่ชัดเจน มันมีคนอื่นอยู่ด้วยในความสัมพันธ์ แล้วเขาเองก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยยากที่จะต้องจัดการกับความรู้สึกความสัมพันธ์ในครั้งนี้อยู่เหมือนกัน แล้วถ้าถามว่าในไพ่กองเนี้ยใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อน มันก็ไม่ค่อยชัดเจนนะ มันมีความรู้สึกเหมือนเขาเองอะยังมีความแบบชอบพูดชอบคุยชอบหาความสุขความสบายใจใส่ตัวเองอยู่บ้าง แล้วมันก็เหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์อยู่นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่ามีการงานมั่นคง มีความเป็นตัวของตัวเอง มีความ มีอัตตา มีตัวตนชัดเจน แล้วก็ไม่ค่อยจะยอมลงให้กับใครง่ายๆอะค่ะ บางทีอาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งกว่าที่เขานั้นจะให้ความ เอ่อ เข้าใจแล้วก็เคลียร์ตัวเองก่อน <laughs> แล้วก็มันมีไพ่ Judgment เนาะ ซึ่งมันอาจจะหมายถึงเขาเนี่ยแหละที่จะเป็นฝ่ายที่เข้ามาพูดหรือว่าแอบมาแสดงความรู้สึกนิดๆหน่อยๆให้คุณพอจะระแคะระคาย แล้วก็เหมือนมาเช็คเรตติ้งดูก่อนว่าคุณจะโอเคไหมอะไรแบบนั้น แต่ใจเขาอะมันก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนว่ามันจะเป็นฝ่ายที่มาง้อขอความรักซะทีเดียวนะ บางทีมันก็เหมือนเขาอาจจะมากระแซะนิดๆหน่อยๆ เข้ามาใช้คำพูดให้คุณนั้นรู้สึกเหมือนกับว่าเขาอาจจะชอบหรือว่าให้คุณนั้นอาจจะเป็นฝ่ายที่เหมือนแบบว่ามันเหมือนเป็นการดูใจการลองใจก่อนนะคะ แล้วเขาก็อาจจะไม่ได้ชัดว่าเขาจะเป็นคนที่พูดเลยอะ แต่เหมือนเขาจะเข้ามาทำให้คุณนั้นรู้สึกว่าเขาอะโอเคที่จะเข้ามาเริ่มต้นกับคุณ เช็คเรตติ้งดูก่อนว่าคุณนะโอเคหรือเปล่า แล้วเขาค่อยจะพูดออกมานะคะ ส่วนในตัวของคุณเองอะ มันเหมือนตอนนี้คุณเองก็ยังไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ยังไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ เหมือนเหมือนกับแบบมันมีความรู้สึกสับสนงงงวยอยู่ในจิตใจของตัวคุณเองว่าแบบโสดหรือว่าแบบอยู่ตอนนี้ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วอะยังไม่อยากเอาใครเข้ามาเพิ่ม แต่อีกใจนึงมันก็เหมือนแบบเฮ้ยอยากจะเริ่มต้นจังเลยกับคนคนนี้ หรือว่าอยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากจะคุย อยากจะพูด อยากจะเข้าหา เหมือนตอนนี้ใจคุณมันยังตีกันเองอยู่อะ <laughs> มันยังไม่ชัดเจนอะไรประมาณนั้นนะคะ ก็เลยเหมือนกับว่าบางทีก็อาจจะรอสัญญาณจากเขาก่อนก็ได้ว่าแบบเขาจะเข้ามาเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย คุณถึงจะกล้าที่จะแสดงตัวออกไปว่าคุณรู้สึกยังไงหรือว่าอยากจะคุยกับเขาต่อไหมอย่างนี้เนาะ ต่างฝ่ายก็ต่างแบบรอให้อีกฝ่ายแสดงออกก่อน อยากจะรอให้อีกฝ่ายเช็คเรตติ้งเข้ามาหาก่อน มันก็เลยเหมือนกับว่าบางทีอะค่ะ การที่จะเริ่มต้นได้เนี่ยมันก็อาจจะ ต้องใช้ในเรื่องของความกล้านิดนึงเนาะ บางทีอาจจะไม่ใช่คุณหรอกค่ะที่จะเป็นฝ่ายเข้าไป เอ่อ ชัดเจนถึงความแบบว่าจะรู้สึกดีกับอีกฝ่ายก่อน แต่อาจจะเป็นเขามากกว่าที่เข้ามาคุย แต่ยังไงก็ตามอะค่ะ ก็ขอให้ระวังนะคะ ถ้าหากความรักความสัมพันธ์นี้มีตัวจริงของใครบางคนอยู่แล้ว การเริ่มต้นมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะ อาจจะต้องรอให้มันเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากกว่านี้นะคะ อันนี้พูดไว้เผื่อสำหรับใครบางคนที่มีคนรัก หรือว่าใครบางคนที่มีคู่อยู่แล้ว หรืออาจจะเป็นเขาคนนั้นที่มีคู่อยู่แล้วก็ ไม่ควรที่จะเข้าไปสร้างความสัมพันธ์ที่สับสนเนาะ เพราะว่าวิบากกรรมตรงนี้มันอาจจะทำให้ความรักของคุณนั้นมันค่อนข้างจะไปต่อได้ยากลำบาก หรือว่าบางทีอะค่ะ ใครบางคนก็อาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาและวุ่นวายกันได้เนาะ เราก็เลยไม่อยากสนับสนุนในตรงนี้ เพราะงั้นก็จะพูดเอาไว้ก่อน เพราะว่าหน้าไพ่มันก็ค่อนข้างจะขึ้นมาประมาณนั้นอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับกำลังใจการกด Like Subscribe กดแชร์ รวมทั้งการพูดคุยคอมเมนต์กันมานะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก pick a card กองที่สี่ในหัวข้อใครจะเป็นคนสารภาพรักก่อนนะคะ อย่างแรกเราจะมาดูกันว่าความคิดของเขาคนนั้นกับคุณเนี่ยมันเป็นยังไงนะ สำหรับเขาคนนั้นเนี่ยเรียกว่าช่วงนี้อาจจะรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคปัญหาในความรู้สึกของเขา เขารู้สึกว่ามันเหนื่อยยากนะคะ ค่อนข้างจะลำบากใจ ค่อนข้างจะมีความขัดแย้งในใจสูงค่ะ บางทีอาจจะรู้สึกว่ามีคู่แข่งค่อนข้างจะเยอะ บางทีเขาก็รู้สึกเจ็บปวด ความรู้สึกที่มันเหมือนกับว่ามันไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ การที่เหมือนกับว่ามีการคุยกันมากกว่าสองคน การที่เขารู้สึกว่าความรักครั้งนี้มันเป็นเรื่องยากที่จะเป็นไปได้นะคะ ก็ส่วนถามว่าใครที่จะเป็นฝ่ายเข้ามาเปิดเผยใจก่อนนั้น มองแล้วก็เป็น เรื่องยากทั้งคู่นะคะ ตอนนี้อาจจะเหมือนกับเขาเองอ่ะ ก็มีความรู้สึกถึงการเริ่มต้น ที่อยู่ในใจลึกๆว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกกับคุณมากๆเลยอะ แล้วเขาเองก็รอคอยอยู่นะ เขายังคงมองหาคุณอยู่เรื่อยๆ แต่อีกใจหนึ่งมันเหมือนเขาพยายามจะตัดใจ พยายามจะตัดขาดความสัมพันธ์ในครั้งนี้ พยายามจะจบแล้วก็ อยากจะ move on ออกไปอะค่ะ เขาเองก็มีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะเข้าหาคุณ และอีกอย่างหนึ่งก็คืออยากจะตัดใจจากคุณ ในใจตอนนี้เหมือนเขาอะก็รู้สึกสนใจแล้วก็รู้สึกชอบคุณอยู่ แต่ว่าอีกใจหนึ่งมันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันยากเกินไป มันเหนื่อยเกินไป มันไม่คุ้มค่า หรือบางทีใครบางคนหรือคุณนะอาจจะมีคนที่คุยอยู่แล้ว หรือว่าดิวอยู่แล้ว เขาก็ไม่อยากจะเสียหน้าเสียเวลาในตรงนี้อะค่ะ ส่วนความรู้สึกของคุณเองนั้นมันก็เหมือนกับว่า คุณเองก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่องที่มันยากนะ เป็นภาระอยู่พอสมควร การจะเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ย แต่เขา เอ่อ แต่คุณเองก็มีความรู้สึกว่ามันมี มีความรู้สึกดีๆ เล็กๆน้อยๆในการเริ่มต้นขึ้นมากับคนคนนี้ อาจจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่ารักแล้วก็รู้สึกแบบน่าสนใจเหมือนกัน เพียงแต่มันก็เป็นความรู้สึกเริ่มต้นที่ คุณเองก็รู้สึกว่ามันควรจะนิ่งๆไว้อะมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะกับการเริ่มต้น ช่วงนี้ก็เลยเหมือนคุณเองก็นิ่ง เขาเองก็พยายามตัดใจ มันก็เลยเหมือนกับว่าไม่แน่ใจว่าสุดท้ายเราจะมีใครที่เข้ามาเปิดเผยใจก่อนไหม เพราะว่าเหมือนกับต่างคนต่างรู้สึกดี ต่างคนต่างรู้สึกชอบ แต่ก็ฟอร์มเยอะและ บางทีมันอาจจะมีความรู้สึกที่ว่าอาจจะมีใครบางคนที่มีคู่อยู่แล้ว ซึ่งมันอาจจะไม่เหมาะสมในช่วงเวลานี้ ยังไงก็ตามถ้าหากคุณหรือเขามีคู่อยู่แล้ว แม่หมอไม่สนับสนุนนะคะ ให้ความสัมพันธ์มันยุ่งยากและน่าปวดหัวกว่าเดิม แต่ถ้าหากคุณกับเขาเช็คแล้วไม่มีใครจริงๆ ช่วงเวลานี้ค่ะ ถึงจะไม่ใช่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่จะพูดก่อน แต่ว่ามันก็คือต่างคนต่างรู้สึกดีกับกันน่ะ มันเป็นความรู้สึกเริ่มต้นที่มันเหมือนจะโอเค แต่มันอาจจะมีปัญหาบางอย่างที่คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการฝ่าฟันอุปสรรคไปนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันนะคะ สำหรับใครที่ยังอยู่ในความรู้สึกที่ มันติดขัดในเรื่องของปัญหาอุปสรรค ซึ่งไม่ได้หมายถึงการเป็นมือที่สามนะอ่ะเราละไว้ในฐานที่เข้าใจ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกด Like Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ รวมทั้งคอมเมนต์ที่พูดคุยกันมาสำหรับแม่หมอในการเลือกหัวข้อ pick a card มาให้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ